สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torry สไนเปอร์ยาฮูอยู่กันใน Vehicle Legends นะครับ และในครั้งนี้เนี่ยผมจะมาบอกสูตรลับนะครับ ในการฟาร์มเงินของผมให้กับทุกคนได้รับรู้กันเลยนะ แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนได้สูตรไปแล้วไม่มาดู torry สไนเปอร์แล้วนะ มัวแต่ไปฟาร์มกันที่ฮาเลยนะครับผมนะ <laughs> เราจะรวยไปด้วยกันนะครับทุกคนนะแต่อย่าไปบอกผู้พัฒนาให้เขาแก้บั๊กนี้ล่ะซวยกันหมดงามหน้ากันหมดเลยนะฮะ <laughs> มาครับทุกคนนะก่อนอื่นเราก็ต้องมีโปรแกรมนี้นะครับ AutoSoft เนี่ยนะฮะโปรแกรม Auto Keyboard Pressure นะ 1.9 นะฮะ มันก็จะมีตัวทดลองให้เราได้ลองใช้ได้ฟรีนะครับ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันเต็มเนี่ยมันจะเสียเงินนะ ก็กดดาวน์โหลดเลย พอกดดาวน์โหลดปุ๊บแล้วเนี่ย
Okay.
มันก็จะมาขึ้นหน้านี้นะครับ นี่มันจะมาขึ้นอย่างนี้นะครับ นี่เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ เราก็มากดใช้ได้เลยนะ นี่มันก็จะเป็นแบบว่าไม่ใช่ตัวเต็มนะครับ มันจะให้เราทดลองได้นะฮะ แต่ของผมเนี่ยมันหมดไปแล้วเห็นปะมันไม่เหลือเวลาทดลองแล้วนะครับ เครื่องผมอะผมก็เลยซื้อมันนะ5เหรียญนะครับ ประมาณ 150 บาทได้นะครับ แต่ของน้องๆที่ไม่เคยใช้เนี่ยมันก็จะทดลองใช้ได้นะ เอาละครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนวิธีการใช้เจ้าตัวโปรแกรมนี้กันก่อนเลยแล้วกันฮะ Start Stop Hotkey ตรงนี้เนี่ยมันคือการกดเริ่มแล้วก็กดหยุดการตั้งค่าการกดปุ่มในคีย์บอร์ดของเรานะฮะว่าจะให้เขากดปุ่มไหนเนาะส่วน Play Hotkey ก็คือการที่เขาจะให้เริ่มหรือหยุดการทำงานของการตั้งค่าตัวเนี้ยที่เรา setting ไว้เนี่ยนะครับผมตั้งค่าไว้ที่เป็น F3 นะนี่นะผมกด F3 ปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ Start กดในอีกไม่กี่วินาทีมันกดได้แล้วตอนนี้กดได้แล้วนะครับ ผมก็จะกด W ค้างยาวๆเลยนะก็นับในใจสักประมาณสัก 3 4 5 วิก็ได้แล้วแต่นะครับ3 2 1 มิ่งนี่ประมาณ 8 วินะครับพอเรา setting การกดปุ่มเสร็จหมดเรียบร้อยใช่ไหมเราก็กด F3 อีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อหยุด นี่มันก็จะ record แล้วมันจะบันทึกไว้แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมนะครับตอนนี้พอเรากด F4 ปุ๊บเนี่ยเจ้าโปรแกรมเนี่ยก็จะกดตัว W เนี่ยให้เราอัตโนมัตินะฮะ ยาวๆเลยนะครับเพราะเราตั้งค่าตรงนี้เป็น repeat continuously นี่ก็คือมันจะวนไปเรื่อยๆนะครับ วนตลอดไปนะฮะส่วนตรงนี้จะวนแบบ1ครั้ง10ครั้งอะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นระยะหน่วงระหว่างกดนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้เป็นที่100 millisec ก็คือน้อยมากๆนะฮะ ก็คือมันจะกดรัวให้เราตลอดนั่นแหละนะครับ สาเหตุที่เราต้องใช้ W ค้างเนี่ยก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้นะครับ เพราะว่ามันต้องแบบขับไปเรื่อยๆ เป็นการขับเรือนะครับผม เอาละครับทุกคนนะเราก็มานี่เลยครับ enter dealership นะครับตรงนี้นะเราต้องมาซื้อเครื่องบินก่อนนะครับลำไหนก็ได้นะ
Okay.
ผมก็ซื้อมาแล้วนะครับลำถูกสุดนี่เลยนะฮะ โอเค สมมุติซื้อมาแล้วเนาะเราก็มา spawn มันนะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ไป นี่เลยครับ นี่มาตามผมมาทุกคน มาเลยนี่มาทางนี้นะครับ เราจะรวยพร้อมกันนะ <laughs> เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกนานๆ <laughs> อ่ะไปครับไปครับ โอเคครับทุกคนมาเรื่อยๆฮะตรงมาเรื่อยๆฮะมาจนสุด map เนี่ยเดี๋ยวจะได้รู้เดี๋ยวจะได้รู้เดี๋ยวรู้เลยอ่ะเดี๋ยวรวยเลยอ่ะว่าเอ้ยพี่ฟาร์มเงินไวจังไม่ใช่อะไรหรอกพี่ AFK นะครับเฮ้ยตรงนี้มันจะติดทุกคน เอาออกมาแล้วออกมาแล้วโอเค <laughs> อันนี้ครับออกมานอก map อย่างนี้เลยนะเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็มาเลยเอาเรือตัวแรงมาเลยนะครับนี่ผมก็ซื้อเรือตัวแรงมาไม่กี่บาทหรอก2-3 แสนได้มั้งคันนี้นะฮะแล้วผมก็ใส่ skin ทองด้วยไงมันก็จะได้เงินเยอะขึ้นนะเดี๋ยวดูแล้วกันว่าผมได้เงินเท่าไหร่เนาะ พอผมกด F4 ที่เราตั้งค่าโปรแกรมเมื่อกี้ไว้แล้วเนี่ยกด F4 นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้น paying อย่างนี้นะครับเนี่ยมันก็จะกด W ให้เรายาวๆแล้วนะครับผม นี่ อันนี้ก็ทิ้งไว้เลยเป็นวันเป็นคืนเป็นเดือนเป็นปีเลยเงินก็จะไปเรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ครับนี่คือเงินที่ผมได้เยอะที่สุดนะจากการ AFK ต่อวินาทีนะเนี่ยนะ ก็ถือว่าโอเคเลยนะ <laughs> รวยกันเลยทีเดียว ละครับทุกคนนะในคอมก็ประมาณนี้นะหรือใครจะไม่ใช้โปรแกรมมันยุ่งยากใช้ไม่เป็น ก็ มากด W ก็ได้อะหาอุปกรณ์อะไรสักอย่างอะให้กด W ค้างไว้อะนะครับ อย่างนั้นก็ได้เนาะ โอเคเนาะในคอมก็เข้าใจกันชัดเจนเนาะสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้เลยนะไปครับเดี๋ยวไปดูในมือถือกันนะมาครับทุกคนอันนี้ก็คือจำลองการเป็นมือถือนะผมอัดใน BlueStacks นะครับก็เหมือนมือถือเลยเนาะโอเคฮะแล้วก็มา search นี่เลยครับคลิกผู้ช่วยนะฮะนี่ผมใช้ตัวนี้นะในมือถือนะครับนี่เลยครับตัวนี้เลยนะฮะคลิกผู้ช่วยนะครับตรงนี้เลยเราก็กด install มาเลยนะเสร็จแล้วใช่ปะเราก็ open เลยเนาะนี่ก็หน้าตาก็เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ setting นะครับนี่มา go setting ของทุกคนผมคิดว่าน่าจะเป็นภาษาไทยนะของผมเป็นภาษาอังกฤษเฉยเลยว่ะคลิก assistant เนี่ยเราก็กด on ไปเลยนะฮะประมาณว่าเราอนุญาตให้เจ้าโปรแกรมนี้ทำงานในเครื่องนะครับนี่เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพอเราอนุญาตแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็มากด start service ตรงนี้นะครับใช้ได้แล้วนะก็ต้องดูวิดีโอเขานิดนึงเอาละครับทุกคนฮะหลังจากที่เราดูวิดีโอเขาเสร็จเนี่ยเราก็จะได้แล้วนะครับกดปิดไปนะนี่นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างมาประมาณนี้นะครับเราก็กดโอเคกดไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มาลองใช้ก่อนกด play ก่อนอันนี้ก็ไม่มี action อะไรเนาะงั้นเดี๋ยวลองเอาไปใช้ในเกมเลยแล้วกันนะครับเอาละครับทุกคนนะพอเข้ามาในเกมแล้วเนี่ยเราก็จัดเรียงให้หน้าตามันประมาณนี้นะครับก็คือเนี่ยพอทุกคนเล่นในมือถือใช่ปะก็กดบวกบวกซ้ายมือเนี่ยนะครับเนี่ยบวกบวกเนี้ยเนี่ยแล้วก็ลากมันมาไว้ที่คันเร่งเนี่ยนะครับผมจากนั้นก็กด play เลยนะฮะซึ่งของผมเล่นในคอมใน BlueStacks จะลำบากนิดนึงนะต้องออกมาอย่างนี้แล้วก็กดตรงนี้นะครับนี่มันก็จะมีให้เราตั้งค่านะครับปึ๊บนี่ผมตั้งค่า delay ไว้แล้ว10วินะครับแล้วมันก็ยังจะไม่กดไปอีก10วินะเพราะฉะนั้นผมก็จะเข้าไปในเกมทันปุ๊บพอเข้ามาในนี้ปุ๊บผมก็รอ10วินะฮะ หรือของน้องๆก็ไม่ต้องรอนะครับเพราะว่าในมือถือนี้ใน BlueStacks อันนี้สาธิตให้ดูนี่ครับมันก็จะเร่งไปเรื่อยๆนะฮะประมาณนี้แล้วกันเนาะนะครับทั้งในคอมทั้งในมือถือก็เรียบร้อยนะฮะ เราจะรวยไปด้วยกันรวยแน่นอนนะฮะ เอาละครับทุกคนฮะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆได้นะฮะถ้าสงสัยตรงไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยเนาะก็เดี๋ยวจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปของผมนะครับวันนี้ไม่มีแต่งรถนะฮะวันนี้ให้ดู AFK อย่างเดียวเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม